น้ำแข็ง ทิพวรรณ ลงลุคไม่อาบน้ำเผยหน้าสดแบบเรียวๆฉ่ำๆแต่คนไลค์เป็นหมื่นแถมยังคอมเมนต์ชมอีกเพียบบอกเลยงานนี้น่าฮักขนาดเผยความสวยเป๊ะปังบนเวทีไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว มาลงความสวยแบบเรียวๆกันบ้างสำหรับน้ำแข็ง ทิพวรรณนักร้องลูกทุ่งอีสานอินดี้ผู้มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ซึ่งผลงานเพลงของเธอต่างก็โด่งดังยอดฮิตติดหูมากมายอาทิแนะนำโตลอยมาหาแหน่ซึ่งยอดวิวแต่ละเพลงก็ขึ้นหลักหลายสิบล้านเลยทีเดียว นอกจากผลงานเพลงและน้ำเสียงอันไพเราะแล้ว น้ำแข็ง ทิพวรรณยังมีเสน่ห์ในเรื่องของความสวยเด่นบนเวทีทุกครั้งที่จับไมค์และล่าสุดวันศุกร์ที่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้ำแข็งได้โพสต์รูปภาพผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเผยให้เห็นลุคแบบเรียวๆไม่ต้องอาบน้ำ ไม่ต้องแต่งจัดเต็มก็ยังงามขนาด พร้อมแคปชั่น ไอเราก็น้ำไม่อาบสระด้วยทีนี้ก็ลำบากก็เหม็นสาบไปเลย แม้จะลงลุคแบบหน้าสดน้ำไม่อาบแต่ความสวยก็ไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย จนแฟนคลับต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์ชม อาทิ งื้อน่ารักสุดๆไปเลยยะ หน้าสดก็สวย นอกจากนี้แฟนๆ บางส่วนยังสอบถามถึงคำว่ากุยที่น้ำแข็งใช้ในแคปชั่นโดยคำนี้มาจากภาษาภาษาอีสานแปลว่าเหม็นสาบนั่นเองค่ะ นอกจากคอมเมนต์ชมจากแฟนคลับแบบรัวๆแล้วลุคไม่อาบน้ำของน้ำแข็งยังได้ยอดไลค์ไปมากกว่าหมื่นไลค์ขนาดลุคใสๆไม่แต่งหน้ายังงามจนแฟนคลับใจละลายขนาดนี้ลุคศิลปินบนเวทีจะทรงเสน่ห์กันขนาดไหนล่ะคะเนี่ย